บรรยากาศตอนเช้าๆครับเพื่อนๆหลังจากฝนตก ตอนนี้ก็ฟ้ายังครึ้มๆอยู่เนาะ น้ำเยอะมากในทุ่งนาตอนนี้ยังหว่านข้าวไม่ได้เนาะเพื่อน ต้องรอให้ดินแห้งก่อนถึงจะหว่านได้ เพราะว่าตอนนี้ ดินเปียกมากหว่านไม่ได้เนาะเพื่อนเพราะว่าหญ้าจะขึ้นแล้วก็ข้าวจะงอกยากนิดหนึ่งถ้าดินเปียกข้าวก็ จะไม่ค่อยงอกนะเพื่อนๆต้องรอให้น้ำแห้งก่อนแล้วก็ดินแห้งกว่านี้นิดหนึ่งนะเพื่อน ตอนนี้น้ำยังเยอะอยู่ในทุ่งนา ฝน ตกเสร็จใหม่ๆก็น้ำจะเยอะนิดหนึ่ง ประมาณถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณวันสองวันก็แห้งนะเพื่อน ต้องรอประมาณ 2-3 วัน น่าจะเกือบหว่านได้นะเพื่อน ต้องรอดูน้ำนิดหนึ่งก่อนว่าจะแห้งไหมหรือว่าฝนจะหยุดตกไหม ถ้าฝนไม่หยุดก็ ยังไม่หว่านนะเพื่อนรอฝนหยุดตกก่อน รอให้ดินแห้ง เวลาหว่านข้าวจะต้องรอให้ดินแห้งก่อนนะเพื่อนไม่หว่านตอนดินเปียกไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่า หญ้าจะขึ้นเร็วกว่าเพื่อนๆหญ้าจะเยอะ แล้วก็ข้าวจะงอกยากนะเพื่อนต้องดินแห้งนิดหนึ่งถึงจะหว่านได้ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับเพื่อนๆเราจะนำบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆครับ